สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่ดีกินดีกับอานันต์ค่ะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังตี แกงอ่อมฟัก ใส่หมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวเฮามาโขลกพริกแกงกันค่ะพริกแกงของเฮาก็จะมีข่าตะไคร้ใบบักกูด ใบบักกรูดนะคะ พริกสดแดงค่ะ หอมกระเทียมนะคะ แค่นี้เองค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกสด หอมแดงกระเทียมค่ะ โขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาประมาณนี้นะคะบ่ต้องแหลกละเอียดมาก หรือไผชอบแหลกละเอียดมากก็บ่มีปัญหาค่ะ แต่อันนั้นอยากให้มีสีสันค่ะ ก็เลยโขลกแค่นี้ค่ะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ สีสันสดใสงามตาน่าทานมากๆค่ะ หมูสามชั้นค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใบผักต่างๆค่ะ มีใบแมงลัก หอม ใบผักชีนะคะ ใบผักชี ใบผักชีลาวได้มาหน่อยเดียวตลาดค่ะ ตลาดค่ะ ก็เลยได้ใบผักชีป้อมมาใส่แทนบ่เป็นหยังค่ะ ได้คือกัน แล้วก็ฟักหั่นค่ะ อย่าไปยึดติดอิหยังมากมายค่ะ ทำอาหารมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขาดอันใดก็ใส่อันนั้น ใส่อันอื่นแทน บ่มีปัญหาค่ะ ขอให้มันออกมาแซ่บก็พอค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขี้โม้มาก ใส่น้ำลงไปก่อนค่ะ จะได้ให้หมูบ่ไหม้ค่ะ คั่วหมูให้มีน้ำบ่ต้องใส่น้ำมันนะคะ แกงอ่อมบ่ต้องใส่น้ำมัน ในที่นี้ก็มีน้ำมันแล้วล่ะค่ะ น้ำมันในหมูสามชั้นนะคะ เราใส่น้ำลงไป หมูสามชั้นใส่ลงไป พริกแกงที่เราโขลกใส่ลงไปค่ะ คั่วให้เข้ากันค่ะ ให้หมูเรา ให้หมูของเรามีกลิ่นพริกแกงค่ะ ให้มีกลิ่นสมุนไพรจักหน่อย คั่วไปค่ะ คั่วแห้งๆนั่นแหละ ใส่น้ำเติมน้ำลงไปก็บ่มีปัญหาค่ะ เพื่อบ่ให้กระทะของเราไหม้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าสดๆนะคะ อันนั้นเฮ็ดเอง บ่เค็มค่ะ แซ่บ จะว่าบ่เค็มก็บ่แม่นปลาร้าล่ะเนาะ บ่เค็มหลายค่ะ คั่วน้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ แทนน้ำมันค่ะ ให้มีน้ำคลุกคลิกค่ะ หมูสิได้บ่ไหม้ ให้หมูของเราได้กลิ่นพริกแกงของเราค่ะ คั่วจักหน่อย เฮ็ดกับข้าวต้องใจเย็นๆค่ะ หลักการเฮ็ดกับข้าวแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ อันนี้อันนั้นเติมน้ำลงไปค่ะ กระทะเริ่มแห้งแล้วค่ะ หมูของเราเริ่มเข้าน้ำเข้าเนื้อกับสมุนไพรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสในการทำแกงอ่อมก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีน้ำปลาร้าซึ่งเราใส่ไปแล้ว แล้วก็เกลือค่ะ นี่เป็นเกลือชมพู อีกอย่างหนึ่งคือชูรสค่ะ แค่นี้เองค่ะ เครื่องปรุงของแกงอ่อมค่ะ แต่ว่าไผบ่มักชูรสก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ อันนั้นใส่ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนตามหลักสูตรค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เครื่องมันเข้ากันค่ะ <laughs> คนแกงค่ะ กลิ่นนี่หอมออกมาแล้วนะคะ ล้างเอาเครื่องปรุงจากช้อนจักหน่อย ตักชิมรสค่ะ ถ้าได้รสชาติที่ตามต้องการแล้วก็ปล่อยต้มต่อไปค่ะ เติมน้ำเรื่อยๆ อย่าให้น้ำยุบมากนะคะ เติมน้ำต้มหมูให้สุกตามต้องการค่ะ บางคนมักหมูเปื่อยๆก็เอาโดนจักหน่อยค่ะ บ่มีปัญหา ต้มไปค่ะให้เดือด เติมน้ำลงไปเพื่อเตรียมใส่ฟักลงไปค่ะ เติมน้ำรอฟักค่ะ เสร็จแล้วเอาฟักลงไปเลยค่ะ หมูของเราสุกแล้ว ใส่ฟักลงไปเลย เติมน้ำเพิ่มลงไปอีกก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ให้ท่วมฟักของเราค่ะ เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ ต้มไปค่ะให้ฟักสุกทีนี้ ฟักของเราก็สุกแล้วนะคะ หอมหวนชวนชิมแล้วค่ะ ไอน้ำก็มาบังตากล้องอีกแล้ว เอาไว้ไกลโพดค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ สุกแล้วค่ะ เตรียมผักรอเลยค่ะทีนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักที่เตรียมไว้ในจานนะคะ ใส่ให้หมดเลย หอมผักชีแมงลักใส่ลงไปเลยค่ะ หือ ลืมหยังแม่นบ่ ลืมใส่ข้าวคั่ว เดี๋ยวจั่งใส่ตามหลังก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง ข้าวคั่วก็ใส่ก่อนผักค่ะ จิก่อนจิหลังบ่เป็นหยังค่ะ เติมเสร็จก็ปิดไฟคือเก่า ไผมักน้อยน้อยบ่ต้องข้นหลายก็ใส่แค่ช้อนเดียวค่ะ แต่ว่าอานันต์มักข้นข้นจักหน่อย ก็เลยใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ข้าวคั่วก็หอมหอม คั่วเสร็จใหม่ใหม่ค่ะ คั่ว บ่แม่นคั่วเสร็จใหม่ใหม่ค่ะ คั่วตอนเฮ็ดส้มปลาจ่อมค่ะ เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ พอดีคิดอยากกินแกงอ่อมค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงอ่อมฟักใส่หมูสามชั้นค่ะ หอมมากขอบอก คิดฮอด คิดฮอดแกงหอยขมเลยค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิแกงหอยขมค่ะ หาหอยขมก็บ่ได้ แต่ว่าหอยหน้าหนาวนี่มันเดะเนาะเขาว่า เพราะว่าหอยจำศีลค่ะ เขาจะอยู่นิ่งๆ คนหาหอยก็ไปจกเอาค่ะ เขาเอิ้นจั่งใดดอก เอิ้นบ่เป็นนำเขา เอิ้นเสียหอยรึอิหยังนี่แหละ บางหม้องเขาเอาเสียมถากถากเอานำพงหญ้าก็เห็นหอยค่ะ <laughs> โอ๊ยเนาะ เว้าไปแล้วก็ค่อยคิดทีหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักยั่วจักคราวก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอาไปเสิร์ฟให้คุณพ่อเลยค่ะ กินนำกันสองพ่อลูกค่ะ กลิ่นนี่ออกมาแบบว่า อยากจะตักข้าวมาตรงนี้เลยค่ะ หิวข้าวค่ะ มัวแต่เฮ็ดอยู่พ่อก็นั่งแนมหน้ากูสิได้กินยามใดน้อนี่น้อ <laughs> ทางนี้ก็เล่น มัวแต่บ่แม่นเล่นค่ะ มัวแต่ตั้งท่าถ่ายคงถ่ายคลิป พ่อก็แนมหน้าซุมื้อซุมื้อ เป็นตาสงสาร ก็เลยบอกพ่อว่าอยากกินของแซ่บต้องใจเย็นเย็นนะ ก็เลยปรับใหม่ มื้อหลังจะเฮ็ดกับข้าวเร็วกว่านี้ กว่าสิแล้วก็ถึงเวลากินข้าวพอดีค่ะ ยั่วเสร็จแล้วอานันต์ก็จะไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอยู่ดีกินดีกับอานันต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ